แถว ไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้ของแถวยัง
ยังไม่เอา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรวะ
เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
เออ
เอาจะเอาตั้มมา
เฮ้ยมึงก็ทีละคนดิมึงก็รอก่อนดิ
พี่ขอผัดเปลี่ยนได้ไหม
ไม่เอาจะเอาตั้ม
ต้องไปต้องไปยืนต้องไปยืน
พี่พี่ขอผัดเปลี่ยนได้ไหมขอเป็นพี่โบได้ไหมครับ
ต้องไปยืนต้องไปยืน
นี่หรือให้กูจุดเฮ้ย
ต้อง
ขอเป็นพี่โบได้ไหมครับ
ใครอ่ะไม่เอาเอาเป็นตั้มนี่แหละเร็ว
โอ้โห ตายละ
ดูสาวๆไปแล้วมี
เฮ้ยเอาทางนี้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ รับรับผมด้วยนะครับผมมาด้วยใจ
เฮ้ยรอรอเฮ้ยอย่าเพิ่งแป๊บนึง
แม่ผมรักต้อมจริง ต้อมไปอยู่กับผมนะ
แม่งรักต้อมจริงๆไอ้เหี้ย จุบมือดิจุบมือที กูมาทางนี้ก่อนกูมาทางนี้ก่อนกูมาทางนี้มา อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วเรากลับไงวะกูคิดว่ามันรับเรา
ร้องเพลงไม่เป็นอ่ะ
ดูหนังที่ไหนไม่เจอ
มามี
แล้วไม่กูไปเจอนี่
มามีเอายัง อ่ะหนึ่ง เฮ้ยดูสาวๆเต้นแล้วมีแล้ว มามีมันมีขูดนะคะทำกับข้าวอยู่ในครัวมันมีให้รู้ตัวถูกคุณชั่วลากเอาไป
ดังครับ
เอามาไม่แย่รู้
เอาไม้แย่ดู
รู้ไอ้ไทยแต่แสบคันคันมันมานนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ที่
ออกไป
ตบเลย
เอาออก ขออีกรอบได้ปะแค่นี้
แค่นี้เหรอ
ปอ รูปหนูป่ะ
แค่นี้แค่นั้นแล้วพอแล้ว
อะไรเสกแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับสามสี่
มาตีมาตีขูดมาพาทำกับข้าวอยู่ในครัวมาตีไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลาก
พี่ช่วยร้องด้วย มะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเข้าไปเอาไม้แย่รู
เอาไม้แย่รูถูไถ่ไถ่แสบแสบคันคันมันมันทนกันไป
ถูใช้ใช้
เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ที่เอาออกทีผ่านปะคะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เต้นยันทุ่มหนึ่งอะ
มันมันเลยไอ้มันมันเลยมันมัน
ผ่านนะครับพี่ก็ไม่ได้กลับบ้านกัน
นั่นนะดิ
อ่ะมามี่พัก
พี่มีอะไรทำแต่มันจะทุเรศมากพี่จะให้เดินตามคนไปเขาคู่
อ่ะเมนูเอาเซ็กซี่ได้ป่ะ อ่ะเร็วมันมันเลยนะ
เอาสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เมนูพร้อม สามสี่เดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมนูเชื่อของเราเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมนูทำได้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 แต่อย่าเอาไม้แหย่รูอย่าลืมอย่าลืม
ไปดู YouTube คืนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
พี่เอาไป